มีเรื่องแล้วเรียกว่าหมดเงินเกือบ 60,000
อันเนี้ยถือว่าคุ้ม
โทรศัพท์กูก็เบลอได้
อืม ก็จริง
ครับไปเตรียมเลยไม่ต้องมายิ้ม สวัสดีครับ สดจากสวนครับ วันนี้มีเรื่องแล้ว เรียกว่าหมดเงินเกือบ 60,000 เพื่อถ่ายคลิปลง TikTok มันหมดไปเท่าไหร่เกือบ 60,000 จริงหรือเปล่า เฮ้ยพูดเรื่องนี้แล้วเหนื่อย เหนื่อยใจจริงๆ มันจะได้ภาพสวยไหม มันจะดีไหม ไปดูอุปกรณ์กันก่อน ไป นี่เลย ต้นเหตุครับ นี่คือต้นเหตุ ทำอะไรอ่ะ
เช็คกล้องไง ของใหม่มันก็ต้องใช้กันหน่อย
คืออยากได้มาถ่าย TikTok จริงๆใช่ไหม
ใช่
จากใจ
จากใจ
ถ่ายรูปตัวเองไปกี่รูปแล้ว
ไม่มีรูปตัวเองแทบไม่มีเลย
มีรูปใคร
รูปเธอไง
<laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับว่า 60,000 เนี่ยเราได้อะไรกันมาบ้างนะครับ ไปดูกัน เริ่มที่ตัวแรกมาเลย เอาตัวใหญ่สุดที่ถือนั่นแหละ
ตัวแรกก็จะเป็นกล้อง Sony A7 Mark II ตัวนี้ราคาซื้อมือสองไปอยู่ที่ 20,000 บาท
กล้องทำไมมัน 20,000 มันมีตัวถูกกว่านี้ซื้อไม่ได้เลยเหรอ
คือเราชอบตัวนี้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็น full frame มันจะต่างกว่า mirrorless ทั่วไป
อธิบายหน่อยว่าไอ้ตัวเนี้ยคือซื้อมาแล้วว่ามันจะถ่าย TikTok ดียังไงไหน พูดที่กล้องเอาแบบเข้าใจง่าย
แค่มาคมชัดกว่าของคนอื่นทั่วไปเพราะว่ามันเป็น full frame แค่นั้นเองรู้มาแค่นี้เหมือนกัน search Google มาแค่นี้เหมือนกัน
<laughs> อันนี้มันเป็นเลนส์ถ่ายรูปไม่ใช่เหรอ
ใช่ อันนี้เป็นเลนส์ถ่ายรูปตัวนี้ได้มาราคา
เออ
18,000 บาท
ซื้อมาติดพร้อมกับกล้องเหรอ
ไม่ตัวกล้องอาจจะแยกราคาตัวกล้องอย่างเดียว 20,000 บาท
เออ
ตัวเลนส์เนี่ย 18,000
โอ้
เลนส์จะเท่ากับกล้องแหละ แต่ว่าใช้อะไรไม่ได้
เลน18,000เลยเหรอ
ใช่
เองมันแพงไปไหมเลนอะ
มันแลกกับความเบลอหลัง อันเนี้ยถือว่าคุ้ม
โทรศัพท์กูก็เบลอได้
อืม ก็จริง
<laughs>
แต่ว่ามันสวยกว่า มันให้ความคมชัดมากกว่าตัวเนี้ย เชื่อเถอะ
เดี๋ยวถ้าลองถ่ายแล้วมันไม่เบลอนะ กูปาทิ้งนะ เออ
เบอร์ตอนนี้เงินในบัญชีอะเบอร์แล้ว ต่อไปก็เป็นตัวที่ 3 หลังจากซื้ออันนี้มาเราได้เรียนรู้แล้วว่า
อันไหน เออ ว่า
ระยะมันไม่ได้ มันถ่ายคลิปแบบใกล้ๆไม่ได้
เออ
เราก็เลยต้องไปถอยเลนส์อีกตัวหนึ่งมา
โอ้ยเดี๋ยวอันนี้เท่าไหร่นะ 18,000กล้อง
อันนี้ 18,000
20,000 เป็น 38,000แล้วเลนตัวนี้อะไรอีกอ่ะ
หมื่น เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ที่แบบว่า
อย่าบอกนะ 30,000นะกูขว้างทิ้งเลยนะ
ไม่ถึง อันนี้ถูกที่สุดแล้ว อันเนี้ยราคาอยู่ที่ 7,500 อันเนี้ย้
โอ
มาซูมเข้าซูมออกได้เห็นไหมเนี่ย
ตามกูไลฟ์สดขายของกูตะโกนคอแตกเลยนะ
อันนี้มันมี option ก็คือมันถอกได้เนี่ยเห็นไหม
โอ้
อันนี้มันถอกไม่ได้
จริงเหรอ อันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้ 7,500 เอาไว้ใช้ถ่ายคลิป
รวม3อันนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เกือบ 40,000 เกือบ 50,000 แล้ว
โอ้
45,000 ละไหนๆมันก็จะใกล้จะครบแล้ว
ยังมีอะไรอีก
อันนี้เป็นไมค์ที่แบบว่าตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ นี่พร้อมนำเสนอเหมือนเปิด
ไมค์ก็ต้องมี
ใช่ มันต้องมี อันนี้เป็น Saramonic
ไมค์อะไรมันหน้าตาเป็นอย่างนี้แล้วมันไม่ใช่ไมโครโฟนที่
นี่ อ้าวเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์จริงปะเนี่ย
เขาถือเหรอ กูไม่ใช่ยูทูบเบอร์
เนี่ยเขาเอาไปติดเนี่ยเขาติดปกเสื้อกันอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราเห็นแล้วเราก็ไปซูมดูว่าเขาใช้ยี่ห้ออะไรกันเป็นยี่ห้อนี้ใช่
ซูมดูเลยเหรอ ไหนขอดูหน่อย
เนี่ยเขาเป็นยี่ห้อนี้กันเขาใช้ยี่ห้อนี้กันเนี่ยทำให้เสียงของพิธีกรน่ะชัดขึ้น
มันช่วยอะไรอ่ะ
ไม่ต้องตะโกน
พิธีกรว่าซา น
เนี่ยให้มันชัดขึ้น
เออ
โดยที่เราไม่ต้องตะเบงเสียง
ใช่ที่ เขาเอาไปทำ ASMR ป่ะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้สามารถทำได้ เพราะว่าเขาจะมีอุปกรณ์แยกมาให้อีก
เหรอ เออ
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทนี่ตัวนี้จะไปทำ
อืม
ASMR ได้ คือติดปกเสื้ออย่างนี้ก็ทำ
อืม
ASMR ได้เลยอ่ะ
อ่า อ่า
อันนี้คือถูกที่สุดของจริง เมื่อกี้ยังถูก
อืม
อันนี้ลองลงมา
อืม
อันนี้ถูกที่สุด เพราะว่าอันนี้ซื้อของจีนอันนี้เป็นขาตั้งกล้อง
อันนี้ ขาตั้งกล้องซื้อทำไมอ่ะนี่ใช้ไม่ได้เหรอเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
ใช้ไม่ได้ นี่เดี๋ยวจะบอกให้ว่าทำไมมันถึงใช้ไม่ได้ ขาตั้งกล้องอะถามว่าจริงๆอะมาเสียบกับกล้องได้เลยไหมมันเสียบได้ แต่ว่ามันไม่มีตัวนี้ฐานตัวฐานเสียบตูดกล้องเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็ฐานพวกนี้มันไม่สามารถปรับกล้องให้เป็นแนวตั้งได้แค่สามารถปรับกล้องให้เป็นแนวนี้ได้
อ่ะ ไหนยังไง
เพราะว่า เราต้องถ่าย
อ๋อ
TikTok เป็นแนวตั้ง
อ๋อถ้าไม่งั้นมันจะเป็นแนวนอน
ใช่ สุดตัวนี้ราคาอยู่ที่ 465 บาท
เอารวมๆทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่แล้วเนี่ยคือตอนนี้คือปวดหัวตึบๆเลย
20,000 38,000 38,000บวกอันนี้อีก 7,500 เป็น 45,000
อืม
50,000 50,465 บาท
อืม โอ้ยทุกคนไหนๆก็ซื้อมาแล้วงั้นลองเลยเดี๋ยวเราไปลองถ่ายคลิป ASMR แล้วกันดูภาพดูเสียงถ้ามันไม่ดีอย่างที่มึงบอกนะตั้มนะ
แต่บอกก่อนว่ายังปรับอะไรไม่ค่อยเก่ง
คือเองก็ยังปรับไม่เก่ง
ใช่
เอางี้พี่ๆคนไหนที่เล่นกล้องอยู่หรือเป็นยูทูบเบอร์แบบมืออาชีพแล้วแนะนำน้องหน่อยครับนะครับคอมเมนต์บอกหน่อยว่ามันต้องใช้ยังไงปรับภาพแบบไหนปรับแสงแบบไหนถึงจะสวยหรือต้องเล่นตัวอื่นอีกแต่ขอร้องนะอย่าคอมเมนต์ตัวแพงมานะพี่เอาตัวถูกๆนะอันนี้ไม่ไหวแล้วไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลองถ่ายคลิปกันที่ทุ่งนาดีกว่าเนาะจะได้ภาพสวยๆและแสงสวยๆด้วยโอเคไปดูกันเลยครับเราถึงสถานที่ถ่ายทำแล้วนะครับ
ได้
location สวยมากๆนะตอนนี้อยู่ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับดูวิวสวยจังนะครับไปเตรียมเลยไม่ต้องมายิ้ม <laughs> เอาตรงนี้เลยเอาตรงนี้เลย นี่เลย ตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละน้องอ้อมไปเลย วิวสวยแบบนี้นะมาดูกันว่าจะได้ภาพออกมาเป็นแบบไหนนะเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันนี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันสำหรับการใช้กล้องตัวนี้ในการถ่ายคลิปนะครับเดี๋ยวจะเอาไปลง TikTok ด้วยแล้วก็ ลงใน YouTube นะครับแล้วก็เพจด้วยนะครับใครอยากดูคลิปที่ลงในช่อง TikTok นะเข้าไปดูได้เลยที่ช่องสดจากสวนนะครับ search เป็นภาษาไทยเลยสดจากสวนนะครับในช่อง TikTok เนาะหรือทางเพจก็สดจากสวนนะครับใน YouTube ก็นี่แหละตามที่ทุกคนเห็นนี่เลยนะครับ test เสียงนะครับ1 2 3 4มันดังไหมเปล่าอันนี้ ASMR ปะ
ใช่นี่ เลิศเลิศเลิศหูฟังกรุงเทพ
หูฟังเท่าไหร่ยังไม่ได้บอกค่าหูฟังเลยหูฟังเท่าไหร่
หูฟัง199 บาท
<laughs> เดี๋ยวเรามาลองดูเบื้องหลังการถ่ายคลิปกันนะครับ ASMR เนาะเดี๋ยวทุกคนไปดูภาพจากกล้องตอนนี้กันเลยครับ
เดี๋ยวเรามาปอก ดังไปปะ เดี๋ยวเรามาปอกเปลือกอะโวคาโดกันครับ นี่ ว้าว อะโวคาโดน่ากินมาก ปอกยาก โอเค นี่ครับ เราได้อะโวคาโดที่ปอกเปลือกมาแล้วนะครับ เรามาลองกินกันนะครับเดี๋ยวขอเปิดน้ำผึ้งก่อน โอ้โห เยอะมาก น้ำผึ้งหวานฉ่ำ อะโวคาโด ฉ่ำ
เราลองส่งคลิปมาแล้วนะครับมาดูกันว่ามันชัดไหม
นี่เป็นคลิปแนวตั้ง
เอาแนวนอนแนวนอนเมื่อกี้เอาแนวนอนเมื่อกี้ เดี๋ยวให้ตัดต่อใส่คลิปนี้ไปให้ดูด้วย โอ้ ภาพชัดสวยสวย ได้นะ ถือว่ารอดแล้วกันทุกคนครับก็จริงๆแล้วอ่ะการจะไลฟ์สดหรือการจะถ่ายคลิปอะไรอ่ะมีมือถือดีๆสักเครื่องหนึ่งที่ภาพชัดๆก็ใช้ได้แล้วนะไม่ต้องฟุ่มเฟือยหรือไม่ต้องแบบว่าลงทุนขนาดพวกเราก็ได้แต่เนี้ยเราเริ่มมีกำลังเราก็อยากจะพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นไป
อืม เราอยากผลิตสื่อให้มันมีคุณภาพมากขึ้น
ถูกต้องครับก่อนหน้านั้นที่เราจะมีเงินมาซื้อแบบนี้ได้เราก็ใช้มือถือนี่แหละนะครับในการถ่ายคลิปในการไลฟ์สดในการหาทุนนะครับเพื่อมาทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนเริ่มจากจุดเล็กๆไปก่อนเนาะก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นไปนะครับอันนี้ก็อยากจะบอกน้องๆด้วยหรือแบบอยากจะบอกสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นด้วยนะครับใช้มือถือก่อนก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ไม่ได้จะมาโชว์หรือไม่ได้มาอวดรวยนะแต่อยากให้เห็นว่าจุดเริ่มต้นของพวกเราเนี่ยเราเริ่มจากยังไงอะไรยังไงกันแล้วก็เราพยายามจะพัฒนาตัวเองเสมอๆเพื่ออยากจะให้คนดูแบบมีความสุขไปกับเราด้วยแล้วก็ได้สิ่งดีๆกลับไปด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ถูกต้อง ยิ่งเห็นภาพคมชัดแล้วก็ได้ยินเสียงที่มันชัดเนี่ยพอเราได้ดูที่มันชัดๆแล้วเราก็เออฟินเนาะอะไรอย่างเงี้ย
มันมีความฟินกว่าเนาะ
ใช่อย่างเช่นแบบเราเห็นเนื้ออะโวคาโดที่มันชัดมากว่าเออเป็นสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันจะดีกว่า
ใช่ ใช่ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับทางเพจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากช่อง TikTok น้องแม็กซ์สดจากสวนด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ